โหนี่ไง มืดแต่3ดาวขอเป็นแสงมืด5ดาวได้ปะ ไอ้น้องเอ้ยไอ้น้องฮัลโหล เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมเฮ้ยนั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยนี่เลยนี่นั่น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 เอานี่เลยนี่เลย อุ๊ย เท่าไหร่ครับ
งบ15,000พี่ว่าไงคะ
อย่างนี้ก็ full option เลยสิน้องขึ้นเลยพี่รออยู่ คิดอะไรกันอยู่ไม่ใช่ครับผม อยากเพิ่งคิดลึกเลยครับผมหมายถึงนี่เลยเก้าอี้ซี่หูนั่งแล้วสู้อาการปวดหลังที่มีกดลิงก์ข้างล่างไป Mercular เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับแนว NAKLAS ไลฟ์นะครับผมเราวันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Chronicles นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะพาทุกๆคนนะครับมาเปิดตัวใหม่นั่นก็คือน้องแฟร์อุ้ย โอเคเต็มไปแล้วน้องแฟรี่ของเรานั่นเองนะครับเพิ่มอัตราบวกลัมมอนราชินีแฟรี่น้ำนะครับแล้วก็ยังจะมีเขาเรียกว่า skin ใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นโพแสงสุดน่ารักกับชุดแปลงร่างของเธอ แล้วก็มีอีก2 skin ใหม่ด้วยเดี๋ยวพาไปดูนี่ครับผม ชอบชุดแปลงร่างนะผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีอันนี้ชุดแปลงร่างของตัวละครของเรา ชุดปาร์ตี้ชุดนอนจริงๆมันมา4ชุดนะ อุ้ยอันนี้น่ารักอยู่นะครับน่าจะโดนแน่นอน 100% นะครับผมแต่ว่า stat monster สนับสนุนบวก Attack นี้มันแปลกๆนะขัดแย้งกันไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ชุดแปลงร่างอีก2ชิ้นอุ้ยน่ารักอ่ะผมเขามาแนวน่ารักแบบนี้ไหมผมโดนว่ะ นี่วาคิลลี่ อุ้ยดูดิดู art ตรงนี้ดิ art ตรงนี้มันเหมือนกับไอ้นี่เลยนะวง girl group อ่ะอุ้ยแต่ตรงนี้เท่มากเลยผมชอบตรงนี้มากอ่ะต่อไปครับสาวน้อยเวทมนต์หรือว่าน้องล่มนั่นเองนะ อุ้ยก็มีทั้งล่มมืดล่มแสงอันนี้ก็คงต้องซื้ออีกแหละเพราะว่าคุ้มอย่างแน่นอนใช้ได้เลย2ตัว อ่ะโอเคไปลุยกันต่อ ไปครับโลแรก ดูจากการต่อสู้แล้ว โอเค4 ดาว 2 3 ตัวไปต่อ คัสซิน โอเค ต่อเนื่องครับ ผมว่าสีเขียวนี่แหละที่เราขาด แมมมอส ว่าตัวนี้ใช่ สองเลยเอ้ยถือว่าออกไม่หลุด rate ผมว่า happy แล้วเว้ย ไม่หลุด rate แล้วได้มาก่อน200เนี่ยก็ happy แล้วไอ้หนู อุ้ยคิดไปเองป่าวว่า4 ดาวออกเยอะกว่าเดิมเยอะมาก แมมมอส สองเลย แฟรี่เด็ก เกาะผีสิง เฮ้ย มอง ไอ้เหี้ยนี่มามั่วเลยพอบอกไม่หลุดเลทเท่านั้นแหละมามั่วมาเลย ถ้าหลุดก็ขอเป็นแสงมืดได้ไหมครับ เฮ้ยได้ แต่กิงกาหลุดขอเป็นแบบแสงมืดมาเลยได้ปะ โหนี่ไง มืดแต่3 ดาวขอเป็นแสงมืด5 ดาวได้ปะ แฟรี่แสงมือใช่ไหมไม่เอาไม่เอาครับแฟรี่แสงมือเองเขาบอกตัวแจกเดี๋ยวค่อยไว้ ทำ quest ดีกว่าครับ เอาเป็นแสงมืดตัวอื่นอะตัวหมาหมาเลยอะ ตัวที่คู่ต่อสู้เจอแล้วต้องแบบมีเยี่ยวไหลใครเคล็ดอะ เฮ้ย ไม่มาตามนัดนะ ไม่มาตามนัดนะรอบนี้ไม่มาแย่นะ ดูเรื่อง ผมว่ารอบนี้อาจจะใช่แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มานานเกินแล้วมันจะเงียบเกินไป ไอ้น้องเอ้ยไอ้น้องฮัลโหล เฮ้ย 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 ดี คิเมล่าน้ำ มันมาแบบเดิมเลยว่ะเราควรพอนะเพราะว่าเราไหลไปอีก100 นึงอ่ะมันจะไม่ให้อะไรเราเลยเว้ยจริงๆเราควรพอนะครับทุกคน เชื่อผม ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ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  ใครบอกให้พอนะพวกนั้นหลอน มันกลัวไงมันกลัวต่อความแบบ ความมืดเลยเด็กพวกเนี้ย มันกลัวไง มันกลัวต่อความมืด เฮ้ย หลุดเลทได้อย่างไร แล้วมันมาติดกันเลย เน้นมันเน้นให้เลยว่ะ มันเน้นให้เลยว่ะ มันเน้นให้เลยว่ะน้องๆ มันเน้นให้เลยว่ะ มันบอกหาตัวปลด damage จัดให้ดี พี่เน้นให้ดิเอาเปิดเพชรได้เลยเอาเปิดเพชรได้เลยใจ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 เปิดเพชรได้เลยไป โอเคมันไปละ มันเลิกเน้นละ ไอพ่อหนุ่มที่ถูกเลือก จากหาดใหญ่ เอ้ยพี่ขออีกสัก3เน้นได้ปะ ขอให้ผมอีกสัก3เน้นได้ไหมครับ แล้วมันเน้นให้อีกอะเด้ โอ้โหเมื่อกี้กำลังเข้าฟอร์มแล้วเราไปหมดสกอร์พอดีอะเดี๋ยวประเด็น โอ้โหจบละเมื่อกี้เครื่องกำลังเข้าข้อเด้ ลูกสูบกำลังดันเลยอะเมื่อกี้โอ้โหจบละเกลี้ยงละ คือเมื่อกี้ลูกสูบกำลังแบบมาเลยอะพอแบบเชื้อเพลิงหมดมันลูกสูบติดเลย เรียกได้ว่าหวานกรอบเอาละครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ fairy ของเราเนาะก็ได้มาถือว่าดวงดีมากๆเลยนะเพราะว่าผมจ่ายไปแค่400 scroll เองอะแต่ว่าโอกาสในการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันแอบไปทับกันกับเจ้า phoenix นะตำแหน่งแอบไปทับกันเดี๋ยวต้องรอดูว่าปั้นขึ้นมาไหวไหมนะครับผมแต่ว่าปลุกพลังนี้น่าจะชิวๆน่าจะขึ้นถึง พูดแล้วก็อัพไปเลยโอ้ยเคโคตรเท่เลยว่ะเอลี่ปลด buff พร้อมติดกำลาบ มาดิไหนลองดูซิ นี่ ขึ้นถึงยังสบายๆ15เป็นที่เรียบร้อยมาแล้วแล้วก็กินเดวิมอนเลยสิจ้าลูกจ๋า อ๋อเราได้น้ำมาตัวแรกนี่หว่าผมก็เราได้น้ำมาแล้วทำไมมัน ไอ้นั่นลืมไปว่า มันได้ตัวแรกมันยังเอามากินไม่ได้ เจ้า fairy ของเราก็ปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหลือ rune กับ artifact ครับผมแล้วเดี๋ยว artifact ก็จะมาสิ้นในนี้อีกเนาะที่ผมอ่าน patch ไปเมื่อต้นคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าเดี๋ยวปั้นความสนิทหา artifact หา rune ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะได้ออกไปลอกไปดูกันนะครับว่ามันจะเถื่อนสักแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ดวงดีมากๆเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ